สำหรับการฝึกร่วมผสมไทยสหรัฐอเมริกาภายใต้รหัสการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง ปีนี้นะคะ จากการหารือล่าสุดของกองทัพไทยและกองกำลังภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐนะคะ หรือว่า USindoPACOM นะคะ ก็ได้ข้อตกลงนะคะว่าจะเริ่มต้นการฝึกกันนะคะในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แม้ว่าจะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็มีสายพันธุ์โอมิครอนทั้งในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยก็ตามนะคะ แต่ว่าการฝึก Cobra Gold ก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ แต่ว่ามีการปรับแผนการฝึกค่ะ แม้ว่าปีนี้จะเป็นวงรอบการฝึกแบบ Heavy Year ก็ตามนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ปีนี้การฝึก Cobra Gold นะคะ จึงต้องมีการลดสเกลการฝึกลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แม้ว่าปีนี้จะยังคงมีการฝึกภาคสนาม Field Training Exercise หรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ อยู่ก็ตามนะคะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกนะคะ เป็นการฝึกแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญหรือว่า เอส เอ็ม อี อี แทนนะคะ โดยให้แต่ละเหล่าทัพเนี่ยจัดการฝึกเองนะคะ แล้วภาพรวมนะคะ การฝึกภาคสนามนะคะ ก็จะคือเหมือนปีที่แล้วคือ หนึ่ง ไม่มีการฝึกยกพลขึ้นบกหรือว่าการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก Amphibex นะคะ หรือว่า Amphibious Exercise เนี่ยนะคะ แล้วก็จะไม่มีการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงหรือว่า CALFEX นะคะ แล้วก็จะไม่มีการฝึกการอพยพประชาชนจากพื้นที่ขัดแย้งหรือว่า นีโอ นะคะก็อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการฝึกสัญลักษณ์ของ Cobra Gold ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดทั้งปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ การฝึกแบบนี้ก็ต้องงดไปค่ะ ส่วนที่จะมีการฝึกตามปกตินะคะ ก็คือโครงการช่วยเหลือประชาชนหรือว่า Humanitarian Civic Assistance นะคะ เอส ซี เอ นะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ เอส ซี เอ เช่นโครงการก่อสร้างบ้านนะคะ ก่อสร้างโรงเรียน ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์นะคะ โดยกำหนดเบื้องต้นว่าจะก่อสร้างใน ห้า พื้นที่การฝึกนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราก็จะฝึกกันในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะนะคะ ในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้วก็การบรรเทาภัยพิบัตินะคะ เอช เอ ดี อาร์ นะคะ Humanitarian Assistance and Disaster Relief นะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ Tabletop Exercise นะคะ ที ที เอ็กซ์ นะคะ และแน่นอนค่ะ ต้องมีการฝึก ซี พี เอ็กซ์ นะ Command Post Exercise หรือว่าการฝึกปัญหาที่บังคับการนะคะ สำหรับวงรอบการฝึกแบบ Heavy Year ปีนี้นะคะ ส่วนการฝึก Field Training นะคะ หรือว่าการฝึกภาคสนามนั้นนะคะ อะไรที่เป็นการฝึกที่ใช้กำลังจำนวนมากเนี่ย หรือว่าใช้กำลังขนาดใหญ่เนี่ย ก็คือยกเลิกหมด แต่ว่าจะแยกเป็นฝึกเป็นกลุ่มๆนะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆตามพื้นที่ต่างๆแทนนะคะ เพราะว่า ปีนี้เนี่ยนะคะ นอกจากลดสเกลการฝึกลงแล้วยังลดจำนวนกำลังพลลงด้วยนะคะ กำลังพลไม่ว่าจะเป็นทหารไทยทหารสหรัฐและทหารมิตรประเทศที่จะมาฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคมนี้เนี่ยนะคะ จะมีรวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อย นายเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับวงรอบการฝึก Heavy Year นะคะ ก็เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎของสบคกลางนะคะ แล้วก็กฎของคณะกรรมการสบคในแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ ซึ่งทหารสหรัฐที่มาเนี่ยนะคะรวมทั้งมิตรประเทศแล้วเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายนะคะ ส่วนทหารไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นายนะคะ อาจจะมีบวกลบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการประชุมไฟนอลจากนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็เพิ่งเกิดกระแสข่าวลือนะคะว่าการฝึก Cobra Gold ปีนี้เนี่ยทหารสหรัฐเนี่ยจะมากันเป็นหมื่นเลยนะคะเพราะว่ามีปฏิบัติการพิเศษปฏิบัติการลับนะคะโดยเอาไปโยงกับการที่ท่านบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยไปเยือนสหรัฐอเมริกาในนามของแขกเพนทากอนนะแล้วก็ ไปหารือกับประธานคณะเสนาธิการร่วมและฝ่ายความมั่นคงของทางสหรัฐอเมริกานะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการเยือนตามวงรอบที่ได้เลื่อนมานะคะเพราะช่วงสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าก็มีการปล่อยข่าวลืออีกนะคะมีการเอาภาพนี้นะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยประธานคณะเสร่วมเนี่ยแอบบินเงียบมาหาบิ๊กแก้วนะบาเมืองไทยแบบเงียบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพการไปเยือนสหรัฐของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนรายละเอียดเรื่องการหารือนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าไปพบใครคุยอะไรอย่างไรกันบ้างค่ะ แต่ดราม่าข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับการฝึก Cobra Gold ปีนี้นะคะไม่ได้มีแค่นั้นนะคะเพราะว่าในสื่อของเราเองบางแขนงนะคะแล้วก็สื่อของประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศเลยนะคะเอาไปโยงกับเรื่องของการปฏิบัติการพิเศษแผนลับของทางสหรัฐนะคะแล้วก็ยังเอาไปโยงกับกับเรื่องการจัดซื้อ เอฟ สามสิบห้า ของกองทัพอากาศนะคะโดยไป ตั้งข้อสังเกตไปโยงไปตั้งทฤษฎีกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆกองทัพอากาศจึงตัดสินใจซื้อ เอฟ สามสิบห้า แล้วทำไมมันดูรวดเร็วซะเหลือเกินฮะหรือว่าสหรัฐเนี่ยได้ไฟเขียวมาแล้ววางแผนมาแล้วแล้วก็สหรัฐเนี่ยจะใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ในการต่อรองอะไรกับเราหรือเปล่านะฮะแลกกับการที่ยอมขายเครื่องบินให้ในราคาพิเศษนะฮะโอ้โหลือกันไปถึงขั้นนั้นเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะทหารสหรัฐเนี่ยจะมาประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นายนะเพราะว่าก็จะมีทหารจากมิตรประเทศนะคะที่มาร่วมฝึกเพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วก็ทหารไทยเนี่ยก็คืออีก หนึ่งพันเก้าร้อย นายนะคะซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยเป็นการฝึกวงรอบ Light Year นะคะแล้วก็มีโควิดด้วยทหารสหรัฐมาแค่ ห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การฝึกของ Cobra Gold เลยทีเดียวนะคะ ส่วนปีนี้เนี่ยวงรอบ Heavy Year เนี่ย ถ้าปกตินะคะ ไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ย โอเค อาจจะมาได้ ห้าพัน เจ็ดพัน หรืออาจจะเกือบหมื่นคนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ มาเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ลดจำนวนลงอย่างมากมายเลยนะคะ ซึ่งวงรอบ Heavy Year แต่ว่าทหารสหรัฐและมิตรประเทศเนี่ยมาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายก็ถือว่าน้อยมากนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎของสบคนะคะ ทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนมาแล้วก็การกักตัวนะคะ รวมถึงเรื่องของระบบ อ่า Bubble and Seal ด้วยค่ะ การฝึก Cobra Gold ปีนี้นะคะ ก็จะยังคงดำเนินต่อไปนะคะ แม้จะยังมีสถานการณ์โควิดก็ตามนะคะ ก็จะมีการปรับสเกลการฝึกแล้วก็ลดจำนวนกำลังพลลงนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าการฝึกครั้งนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการฝึกที่ห่างจากการฝึกครั้งก่อนนะคะ แค่ไม่กี่เดือนนะคะ เพราะว่าการฝึก Cobra Gold ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นนะคะ เลื่อนมานะคะ เลื่อนมาจนตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะ จนมาฝึกเอาสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็คาดว่านะคะ จากนี้ไปจนถึงมีการฝึก Cobra Gold เนี่ยก็คงจะเกิดกระแสข่าวลือต่างๆ แล้วก็เป็นที่จับตามองนะคะ เนื่องจากว่ามีการเอาไปโยงกับเรื่องการจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของกองทัพอากาศนะคะ ว่าทางสหรัฐเนี่ยมีการต่อรองหรือว่ามีสัญญาณอะไรมาหรือไม่นะคะ ที่จะขายเครื่องบินนี้ให้กับเรา แล้วสหรัฐต้องการอะไรหรือไม่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ บิ๊กป้องพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรจากใครนะคะ ที่ให้กองทัพอากาศจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการต่อรองกับทางสหรัฐเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้คุยกับทางล็อกฮีดมาตินในเรื่องของราคาเท่านั้นนะคะ ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะซื้อได้ในราคาเท่าไหร่ แต่ที่คุยเนี่ยก็เป็นราคา fly away นะคะ เป็นเครื่องแบบ fly away ก็คือเป็นเครื่องเปล่านะคะ ต้องมีการเจรจาหารือกันอีกนานพอสมควรนะคะ อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้บัญชาการทหารอากาศก็ยืนยันว่าตนเองเนี่ยเป็นคนพูดมาตั้งแต่ต้นว่าสนใจและพอดีว่าราคาเนี่ยมันลดลงมามากนะคะ จากที่เป็นเครื่องที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเอื้อมถึงเนี่ยเราก็คิดว่าเราสามารถจะเอื้อมถึงได้ก็จึงเสนอเรื่องนี้ออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์ออกมานะแล้วก็แม้ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะอนุมัติงบประมาณแล้วนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจัดซื้อได้เลยนะคะ ยังต้องฝ่าฟันอีกหลายด่าน โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณปี สองห้าหกหก นะคะ ผ่านเรื่องของชั้นกรรมาธิการด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเป็นเรื่องนะคะที่จะต้องมีขั้นตอนต่างๆกันอีกมากเลยค่ะ โฆษกกองทัพอากาศนะคะจึงได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยกว่าจะได้จัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า และกว่าที่จะมีเครื่องเข้าประจำการเนี่ยใช้เวลายาวนาน สิบถึงสิบสอง ปีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของงบประมาณ รอสหรัฐจนกว่าสหรัฐจะอนุมัติขายให้แล้วก็ขั้นตอนต่างๆจนถึงเรื่องของการฝึกนักบินอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะกองทัพอากาศจึงต้องเร่งตั้งเรื่องตั้งงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะเพื่อที่เตรียมการสำหรับอนาคตนะคะเพราะว่ากว่าจะมีเข้าประจำการเนี่ยก็ใช้เวลาอีกนานนะคะแต่ว่าถ้ามีเข้าประจำการแล้วเนี่ยเครื่องบินก็จะสามารถใช้การได้อีกถึง สี่สิบ ปีค่ะ